กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง OVERBLOODTV นะครับผมก็เราไม่ได้มาทำคลิปนานเลย วันนี้มาอยู่ในหัวข้อในเรื่อง Yu-Gi-Oh! Master Duel นะครับ ซึ่งเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งได้ลงมาใน PC นั่นเองนะครับ หรือใน Steam นั่นเองนะครับ ก็ถามว่าเกมนี้เล่นได้ทั้งแพลตฟอร์มไหนบ้าง ก็จะเป็นทั้งแพลตฟอร์มของทาง PC แล้วก็ของทางมือถือนะครับผม แต่ทางประเทศไทยของเราเนี่ยไม่สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ อ่ะ ก็ยังมีคนถามอีกมาว่า อ่ะพี่เล่นได้ยังไงครับทำไมพี่ถึงเล่นได้ ผมมุด VPN เข้ามาครับผม ตอนโหลดนะครับ เฉพาะตอนโหลดเท่านั้นนะครับ ที่มุด VPN เข้าไปนะสลับ PC ได้มุด VPN เข้าไปนะครับ แต่สลับแอปในมือถือนะครับ ก็จะใช้ตัวที่ชื่อว่า QooApp นั่นเองนะครับ เดี๋ยวส่วน QooApp เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม แล้วก็ VPN นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปต่อไปนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาสอนในเรื่องของการ duel เป็นครั้งแรกนะครับผมก็ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรนักนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าเกมกันดูนะครับ เกมภาพสวยมากนะครับ ผมขอบอกไว้ก่อนเลย ค่อนข้างมีมิตินะฮะ ดีมากๆเลยตอนผมเข้ามาครั้งแรกนี่รู้สึกดีมากๆเลยครับเห็นไหมครับว่าภาพ Blue Eye เนี่ยสวยมากนะฮะ ก็จะมีหลายรูปแบบมีหลายระบบเลยนะครับผม ส่วนใครที่เล่นอยู่นะฮะตอนนี้นะฮะ หรือใครที่แบบพี่ผมอยากเล่นกับพี่จังเลยนะฮะ แอดผมมาได้นะผม ID นี้เลยนะครับ 295512107 นะครับ หรือชื่อผม OVERBLOOD QC นั่นเองนะครับผม ก็ตอนนี้อยู่แรงโก5นะครับผมก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยนะครับผม deck ที่ผมใช้ในวันนี้นะครับผมคือ deck Stardust นะครับผม ก็หัวข้อ main ของผมนี้คือ Stardust Quasar Dragon นะครับ แต่ในภาษาอังกฤษนะครับเขียนว่า Shooting Quasar Dragon นั่นเองนะครับ โอเคครับผมเราไปเริ่ม duel กันเลยนะฮะ สักตาหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราไปลง rank นะฮะ กดลองดูนะครับ พวก rank เนี่ยมีแต่โหดๆนะครับ ไม่ได้แบบว่าจะไม่เก่งนะฮะ คือเขาเป็นคนญี่ปุ่นหรือคนนอกที่เล่นกับเรานะครับ เราเป็นแค่คนกระจ้อยลอยมาเจอเขานะฮะโอ้เราเจอพวกตึงด้วยนะฮะเนี่ยมองถ้าเขาเริ่มก่อนนะครับ การเริ่มก่อนเริ่มหลังมีผลยังไงนะฮะ ส่วนตัวแล้วสำหรับคนที่เริ่มก่อนและเป็นพวก skill ที่แบบค่อนข้างจะรำเยอะนะครับผม รำที่ว่าเนี่ยก็คือการใช้ skill ของตัว monster เองค่อนข้างจะเยอะนะครับ ในการที่จะตั้ง board board คืออะไรบอร์ดก็เหมือนกับตรงนี้ครับ ตรงพื้นที่ในสนามเรานี่คือบอร์ดนะฮะ ยิ่งเขาตั้งบอร์ดได้เยอะก็จะสามารถที่จะ แบบทำ combo ได้เรื่อยๆนะครับผม มาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมเจอ deck น่าจะเป็น deck เอ็กโซเดียนะครับผม หรืออาจจะเป็น deck อื่นนะฮะ เพราะมีการ์ดใบนี้นะครับ Chicken Game นะครับ คือจ่าย life point 1,000 นะในการ draw การ์ด1ใบนะฮะ แล้วเมื่อกี้ที่ผมเจอก็คือเป็นเวทกอบบินนะฮะ อ้าวเขายอมแพ้ผมมองถ้าจะเล่น combo ไม่ติดนะครับเขาถึงได้ยอมแพ้ผมนะ ก็ deck แรกผมเดาน่าจะเป็น deck ของทาง Exodia นะครับ เขาน่าจะเล่น combo ไม่ติดนะฮะ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ Duel Pass นะครับ คุณน่าจะรู้จัก Pass กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ เหมือน Battle Pass เหมือน ROV Pass อะไรประมาณนั้นนะครับ นั่นแหละครับ ก็จะซื้อได้นะครับ โดยใช้ เพชรนะครับผม มีคนถามผมว่า เพชรตรงนี้พี่เอามาจากไหนนะพี่ อ่ะ ผมบอกเลยนะ ตอนที่คุณเริ่มเล่นใหม่ๆนะ คุณจะได้เพชรจากการทำ mission นะฮะ คุณทำ mission มาเรื่อยๆเลย คุณจะได้ mission เนี่ย เพชร mission เยอะมากเลยนะครับผม 3-4 พันเลยนะ ในการสร้าง deck หนึ่ง deck นะ ฟรีๆนะฮะ แล้วก็สมมุติว่าคุณน่ะไม่พอใจต่อการที่แบบคุณเพชรน้อย คุณเพชรแม่งนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะฮะ ซื้อได้ฮะ เขามีเพชรเสริมนะฮะ ซื้อได้เลยนะฮะถามพี่ซื้อยังไงพี่ ถ้าเป็นแอปซื้อง่ายแน่นอนครับ เพียงแค่คุณเชื่อมต่อกับ Play Store ปกติ คุณก็สามารถซื้อได้เลย แต่ถ้าเป็นใน PC คุณจะต้องเข้าไปซื้อนะฮะ ผ่านตัว ในเกมเนี่ยปกติเหมือนกัน แต่เราต้องซื้อ1รอบเพื่อให้เงินเนี่ยเข้ามาในตัวแพทเกมของทาง Steam นะครับผม และทาง Steam เนี่ยเขาก็จะเอาเงินตรงนั้นไปซื้อของในเกมให้เรานะครับผม นั่นแหละ เดี๋ยวเรามา duel อีกสักคนนะครับผม เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเมื่อกี้นะฮะ ที่แบบชนะงงๆนะฮะ มันก็จะประมาณนี้ฮะ คือคนส่วนใหญ่ที่เล่นยูกิอะครับ เพราะว่าแบบถ้าเรารู้ว่าตัวเองไม่ชนะเนี่ย เขาจะเกิดการยอมแพ้โดยที่เราไม่ต้องไปพูดเลย เพราะเหมือนกับว่า combo เขาไม่ติดหรือว่าแบบว่าเขาเห็นเราว่าเราชนะอยู่แล้วเขาก็จะยอมแพ้ให้เรานั่นเองครับ เขาเริ่มก่อนครับ deck ไดตอนนะครับผม ช่วงนี้ deck ไดตอนนี่เป็น deck ที่ค่อนข้างโหดมากเลยนะครับผมอาจจะแพ้นะครับเนี่ย แล้วก็ความพิเศษของ ทาง field นะ ทุกคนดูนะครับ field ของแต่ละ field ทุกคนแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นคนคนนี้เขาเป็น field พื้นที่โล่งๆไม่มีอะไรเลยนะครับ ของผมเนี่ยเป็น field แบบมีแมกมาใช่ไหมฮะผมกดนะฮะ ก็จะมีแมกมาลอยขึ้นแบบนี้เลยครับผม เนี่ยผมกดสัตว์เลี้ยงก็จะมีแบบการขยับของสัตว์เลี้ยงบ้างเป็นบางครั้งเป็นบางคราวเห็นไหมครับมีเอฟเฟกต์นะฮะอย่างเช่นกดกระต่ายฝั่งเขาก็กดได้นะครับผม อะไรประมาณนั้นนะครับผม เราสามารถกดได้นะหลายอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นการ์ดฝั่งตรงข้ามกดอย่างนี้ก็ได้นะครับแบบนี้เพื่อดูว่าเขามีการ์ดเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับผมเขาลงอะไรมา Vanity Ruler นะครับไม่สามารถเชิญแบบ monster ปกติได้นะครับผมการ์ดใบนี้ไม่สามารถเชิญได้แบบปกตินั่นเอง โอเคครับผมเราจะมาเริ่มเลยละกัน การ์ดเวทมนต์นะฮะการ์ดใบนี้นะครับ Lightning Storm นะเป็นการ์ดที่โกงมากนะครับถ้าเราสามารถใช้ได้เราสามารถเลือกทำลาย monster หรือทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักได้นะครับผมทั้งหมดนะ ได้ยินไม่ผิดครับทั้งหมดครับผม นี่ฮะทำลายฮะ การ์ดเวทมนต์เราสามารถทำลาย monster ฝั่งตรงข้ามได้ง่ายๆเลยครับผม เราทิ้งการ์ดไปไหนครับทิ้งใบนี้ครับทิ้งตัวมันเองลงไปฮะอัญเชิญแบบพิเศษฮะ จากนั้น skill ครับสามารถอัญเชิญแบบพิเศษครับ monster ได้1ตัว จากนั้นครับเราจะไม่อัญเชิญ Stardust นะครับผมเราจะอัญเชิญการ์ดใบนี้ครับเพื่อ search หาฮะ การ์ดที่เป็นความมืดหรือแสงสว่าง1ใบขึ้นมือนะครับผม แบบนี้ฮะ อันนี้คือการ synchro นะฮะ เราทำการ synchro แล้วครับผมกลายเป็น Chaos Ruler นะฮะปังเข้าไปครับเอฟเฟกต์ทำงานนะครับเราก็กด yes ไปเลย ทีนี้ก็จะเปิดหาแล้วครับ5ใบบนสุดนะครับเพื่อหาการ์ดที่มีธาตุมืดและธาตุแสงนะครับ โอเคครับเราต้องการ Junk Synchron นะตอนนี้แต่เราไม่มี Junk Synchron เราจะเอาการ์ดใบนี้ที่เป็น Doppel Warrior ขึ้นมือก่อนนะครับผม โอเคครับเราได้ Doppel Warrior ขึ้นมือแล้วนะฮะประมาณนี้ skill ของการ์ดใบนี้ทำงานนะฮะการ์ดใบนี้ เมื่อมีการ์ดความมืดอยู่ธาตุมืดนะครับอยู่บน field สามารถอัญเชิญได้แบบพิเศษนะฮะแต่ตอนนี้ผมยังไม่อัญเชิญนะฮะผมจะ battle ก่อนนะ ผมโจมตีครับผมพลัง 3,000 โจมตีไปครับ ในกฎของตอนนี้นะครับเขาใช้เลือด 8,000 นะครับ โอเคครับจบ turn ไปครับผมมาดูเขาว่าเขาจะเล่นยังไงนะฮะ จากที่ผมดูเมื่อกี้เขาน่าจะใช้ combo แบบเรียกจากสุสานนะ เห็นไหมผมว่าแล้วเชียว มาแล้วครับเขาทิ้งการ์ดใบนี้ลงไปนะฮะ เขาคิดจะอัญเชิญการ์ดใบนี้นะฮะเดี๋ยวเขาจะอัญเชิญการ์ดใบนี้แน่นอนนะฮะ เขาเทนเทนขึ้นมือครับผม เมื่อเขาเอาใบนี้ขึ้นมือนะครับเขาจะต้องทิ้งลงสุสานฮะมาดูครับเดี๋ยวเขาจะทิ้งลงสุสาน เรียบร้อยครับเขาทิ้งลงสุสานไปแล้วนะครับ เบนเทนนะฮะ โอเคครับอัญเชิญการ์ดใบนี้ออกมานะครับ skill ของเบนเทนทำงานครับอัญเชิญแบบฟรีๆเลยครับหนึ่งตัว น่าจะใช่นะผมจำไม่ผิด ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับการ์ดยูกิค่อนข้างมากนะ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นสายที่ไม่ค่อยได้เล่นการ์ดยูกินะฮะอ๋อไม่ใช่นะเป็นการเอาการ์ดที่เป็นธาตุแสงขึ้นมือหนึ่งใบนะครับประเภท fairy อะเขาอัญเชิญมาแล้วครับผม skill ทำงานครับผม แล้วผมลืมบอกไปนะฮะการ์ดแบบนี้นะฮะ คุณสามารถจะไปได้มาเนี่ยก็ต่อเมื่อคุณไปสุ่มการ์ดแพ็คนะฮะ และการ์ดที่มีเรืองแสงอย่างนี้คือการ์ดแบบ super rare นั่นเองนะฮะแบบ rare แบบ โคตรจะ rare เลยนั่นเองนะฮะ โคตรจะดีเลยนะฮะ ส่วนการ์ดแบบผมเนี่ยโคตรกิ๊กก๊อกมันไม่มีอะไรนะฮะ เขา synchro ครับเป็นไดตอนนะฮะ deck ไดตอนนี้เป็น deck ที่น่ากลัวมากนะครับถ้าเราขัดเขาไม่ได้เลยแม้แต่ turn เดียวก็คือตายแน่นอนนะฮะเพราะว่าเขาเป็น deck one hit KO นั่นเองนะฮะ สิ่งที่ผมจะ combo ก็คือผมจะอัญเชิญ Wing Synchro ให้ได้นะครับแล้วก็อัญเชิญ Shooting ให้ได้นะครับ ผมก็จะสามารถควบคุมสนามได้ แต่ deck ผมตอนนี้คือเหมือนกับว่าเขา ไม่ช่วยผมเลย เอาแล้วครับผมโอ้ผมผิดคาดเขาเล่นไดตอนนะฮะ เมเทโอนิสนะฮะ ผมน่าจะแพ้นะครับ skill ทำงานครับจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้เมื่อรีมูฟการ์ดใบนี้ครับผมแต่ damage ก็ยังเข้าเราอยู่นะครับ ที่ผมไม่อยากให้ตัวนี้ถูกทำลายเพราะว่าผมจะไม่มีตัวยืนในตาหน้านั่นเองนะฮะ ตอนนี้เขาไม่สามารถทำอะไรผมได้แล้วเขาก็จะตีผมตอบไม่ได้นั่นเองนะฮะแต่ผมก็ต้องฆ่าไดตอนตัวนี้ให้ได้นะครับผม อันนี้คือปัญหาหลักของผมนั่นเองนะฮะแต่ตอนนี้การ์ดในสุสานเนี่ยผมเยอะมากถ้าผมจั่วได้จังซิงครอนเมื่อไหร่ก็สามารถลุยต่อได้ยาวๆเลยนะครับผม สิ่งที่ผมจะต้องจัดการเป็นตัวต่อไปนั่นก็คือการ์ดใบนี้ครับเพราะการ์ดใบนี้ตอนนี้กลายเป็นเลเวล6ไปแล้วนะฮะ เพราะว่าถ้าการ์ดใบนี้เป็นเลเวล9เมื่อไหร่นะครับเขาจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากสุสานได้นะครับ ใบนี้ที่ผมว่าก็คือการ์ดใบนี้นั่นเองฮะนั่นแหละประเด็น โอเคครับถึงจะไม่ได้นะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผม และถือว่าไม่เสียดายนะฮะ เราก็ยังดีฮะ เราจะต้องทำลายการ์ดสักใบก่อนให้ได้ งั้นใช้เอฟเฟกต์การ์ดใบนี้ฮะ ตั้งโจมตีไปฮะ เราจะต้องโจมตีฮะ โอเคครับเราทำลายทิ้งฮะการ์ดใบนี้เดี๋ยวถูกทำลายแน่นอนนะ ทำลายทิ้งฮะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำนะฮะ ต่อไปฮะ เนี่ยเราประเด็นอะที่ผมว่านะ เราจะต้องทำการ ในการแบบวางมอนลงไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อที่ จะสามารถใช้เอฟเฟกต์มอนได้เรื่อยๆนั่นเองฮะ ก็คือเดี๋ยว ถ้าเขาเลือกตีเนี่ยเขาต้องตีตัวนี้ให้สร้าง damage กับเรานะฮะหรือไม่เขาก็ต้องตีตัวนี้นะฮะ โอเคครับเราจบ turn ให้เขาไปฮะ ผมลืมบอกไปนะครับเราห้ามรอจนเกิน30วินะครับ เพราะไม่งั้นมันจะปรับเราแพ้ทันทีนะครับ เวลาตรงนี้ถือว่าเป็นการบอกอย่างดีนะฮะ skill ทำงานฮะ กลายเป็นเลเวล6อีกแล้ว skill ทำงาน เอาแล้วเชิญแบบพิเศษครับผม เขาพยายามจะ exceed ให้ได้อีกรอบนะเนี่ยจากที่ผมดูนะ เอาล่ะเขาสามารถ exceed ได้อีกหนึ่งรอบครับผม skill ของ เบนเทนทำงาน หาการ์ดธาตุแสงขึ้นมือหนึ่งใบฮะ โอเค ตอนนี้คือเราทำอะไรไม่ได้นอกจากรอเขาลำไปเรื่อยๆนะ ผมก็ไม่สามารถลำได้ผมไม่มีจังซิงครอนนะ จังซิงครอนไม่ยอมออกมา ถ้าขืนเป็นอย่างนี้แล้วถ้าผมรอด turn นี้ไปได้ก็ถ้าผม draw ไม่ได้จังซิงครอนก็เท่ากับว่าผมจะต้องแพ้ในที่สุดนั่นเองครับ เพราะว่าอะไรนั่นแหละครับเพราะว่าการ์ดใบนี้เมื่อถูกทำลายใช่ไหมครับผมจะต้องรีมูฟธาตุแสงและความมืดฮะ ซึ่งธาตุความมืดผมมีใบเดียวผมไม่มีธาตุแสงเพราะฉะนั้นการ์ดใบนี้จะชุบไม่ได้และ การ์ดใบนี้เมื่อถูกทำลายไปแล้วก็จบเลยเพราะว่าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่พลังเยอะที่สุดของเรา นะฮะและเรามีการป้องกันอีกแค่ใบเดียวเท่านั้นนะฮะ และถ้าใบนี้โจมตีใส่ใบนี้ก็คือผมลด 1,000 และที่เหลือเนี่ยน่าจะ Exceed นะฮะเอาตรงนี้ Exceed แน่นอน หรือไม่ถ้าเขาพลิกแพงหน่อยนั่นไงจากที่ผมว่ากำลังจะพูดเลยว่าเขาจะเอามาสิลิงก์นะฮะอันนี้คือการลิงก์นะฮะเป็นรูปแบบใหม่นะฮะกลายเป็นยูเนียนคาเลียป่ะผมอ่านผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับเอฟเฟกต์ทำงานครับผม summon target หนึ่งใบที่อยู่ในสนาม เอา monster ตัวนั้นสวมใส่อะไรสักอย่าง เอามาสวมใส่ครับ การเวทมนต์ทำงานครับผม เมเทโอนิสไดตอนครับผมสังเวยครับผม การ์ดใบนี้ครับสังเวยเพื่ออัญเชิญนะฮะออกมา โอเคครับเกมนี้เราน่าจะจบแล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือการ์ดใบนี้ออกมา เราจะไม่สามารถใช้การ์ดเวทมนต์ได้แน่นอนนะฮะ 1,000,000% เลยคือตายแน่นอนนะ อย่าคิดว่าเราพลังเยอะกว่าหรือ life point เราเยอะกว่าเราจะมีสิทธิ์ชนะนะครับ เขาอาจจะพลิกแพลงมาชนะเราได้เสมอนะฮะ เพราะว่าหนึ่งก็คือตอนนี้เราใช้เอฟเฟกต์จริงๆการ์ดจริงๆในการต่อสู้กันนะครับผม นั่นคือข้อปัญหาของการเล่นการ์ดยูกิ Master Duel นี้นะครับแต่ถามว่าสนุกไหมผมสนุกนะครับเพราะว่าการแพ้ชนะนี่เป็นเรื่องปกติสำหรับการ์ดพวกนี้เลยนะ ยิ่งถ้าเราแบบเล่นไปแล้วแบบเราได้แบบดูอนิเมะมาแล้วด้วยนะมันยิ่งแบบเสริมสร้างพลังแบบ ในด้านจิตใจของเราได้นะเพื่อแบบ บอกว่าเฮียแม่งเราจะต้องเก่งกว่านี้เราจะต้องปรับ deck ให้ดีกว่านี้เราจะต้องเล่น combo ได้ดีกว่านี้ครับผม นี่แหละครับคือความสนุกของการ์ดยูกินะฮะ ใครจะว่ายังไงก็ช่างครับใครจะบอกว่ายูกิกิ๊กก๊อกยูกิปัญญาอ่อนยูกิอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นทุกคนไม่ต้องไปสนใจครับ คนพวกนั้นเขาไม่ได้เกลียดหรือว่าไม่ได้ชอบตัวทางการ์ดยูกินะครับ แต่เขาเนี่ยไม่เคยที่จะเล่นการ์ดยูกิเขาถึงได้พูดอย่างนั้นไปนะครับโอเคครับเขาจะเริ่มโจมตีมาแล้วครับ ถูกทำลายครับผมลดไป 1,000 นะครับผม และตัวนี้ก็จะถูกทำลายเช่นกันครับผม ลดไป100นะฮะ แต่การ์ดใบนี้ยังไม่ถูกทำลายครับผมเพราะพลังป้องกัน800นะฮะ โอเคครับโดนสวนไป300ครับผมฝั่งนู้นก็จะจบ turn นะ มาดูกันว่า deck จะตอบสนองเราไหมนะครับผม นี่เป็นการ draw ครั้งสุดท้ายถ้าผม draw ไม่ได้ Junk Synchron ผมก็จะยอมแพ้ทันทีนะฮะ draw โอเคครับผม draw ไม่ได้ Junk Synchron นะ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมแพ้แล้วนะฮะ ก็ถามผมว่าผมแพ้ได้ยังไง การนี้เขาจะเปลี่ยนเป็นภาพโจมตีนะครับผมต่อให้ผมอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปนะครับผมจะการได้แค่2ตัวนะครับ ก็เท่ากับว่าตัวนี้โจมตีตัวนี้มาครับผมการ์ดใบนี้ก็โดนโจมตีซ้ำแน่นอนเขาต้องอัญเชิญมันอีกตัวตีผม และทีนี้2ตัวนี้ที่พลังทั้งหมดโจมตีทั้งหมด 7,000 ก็ตีผม ผมก็จะแพ้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะยอมแพ้ทันทีฮะ การยอมแพ้ไม่ใช่สิ่งที่น่าเกลียดนะครับผมแต่เป็นการยอมรับว่าตัวเองได้พ่ายแพ้แล้วนะครับผม เพื่อที่ จะได้รู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไรต่อนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็มีประมาณนี้นะครับผมจากที่ผมอธิบายทั้งหมดนะครับผม ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะ โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปของการมุด VPN นะครับผมว่าทำยังไงถึงจะมุด VPN เข้ามาเล่นได้นะครับผมไว้เจอกันครับผม See you ครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.